หยกมิ่งขวัญสนิทข้างนะคะ เป็น Export Manager จากบริษัท บี เอ็ม ดับเบิลยู International ค่ะข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนอบกรอบสูตรข้าวกล้องงอกของ The Flavor เนี่ยจะมาในรูปแบบ snack เพื่อสุขภาพนะคะ ก็คือจะเป็นซองค่ะ สามารถฉีกแล้วก็ทานได้เลยทันที ถ้าเกิดว่าทานไม่หมดก็สามารถเก็บไว้ได้ก่อน แล้วก็จะทานเมื่อไหร่ก็ได้ ก็คือเรียกว่าเป็น snack ขนมไทยได้เลยค่ะ คือเราอยากจะนำเอกลักษณ์ของรสชาติไทยเอาไว้ในหนึ่งหนึ่งคำโดยที่ในหนึ่งคำเนี่ยก็คือเอ่อจะเป็นรสชาติที่ดั้งเดิม เป็นวัตถุดิบที่คัดมาอย่างดี แล้วก็สามารถคงคุณค่าของอาหารเอาไว้ได้ด้วยค่ะ ในตอนนั้นเนี่ยก็มีเทคโนโลยี freeze dry ที่สามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องนี้ได้ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอทำกันมาก็สามารถรักษาคุณภาพ แล้วก็สามารถมี shelf life อยู่ได้ที่หนึ่งปีนะคะ แล้วก็มีรสชาติที่เหมือนกับข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนจริงๆเลย โดยที่ช่วงแรกจริงๆเราก็มีปัญหาในช่วงแรกที่เราทำเนี่ยก็พบปัญหาหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นใหญ่เกินไปหรือว่าตัวคำเนี่ยกัดแล้วก็ texture แข็งเกินไปค่ะ หรือว่าคนเนี่ยก็มีบางส่วนที่พอเห็นว่าเป็นรสหวานก็ไม่แน่ใจว่าว่ามันดีต่อสุขภาพหรือเปล่า หรือว่าเออมันจะอ้วนหรือเปล่าอะไรคราวนี้ก็เลยกลับมาในโจทย์ว่านอกจากจะรักษาเอกลักษณ์กับรสชาติดั้งเดิมของความเป็นไทยไว้แล้วเนี่ยจะต้องทำให้ลูกค้ามีสุขภาพดีด้วยค่ะ โดยช่วงนั้นเนี่ยก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งก็แนะนำเรานะคะ ให้ลองศึกษาในเรื่องของข้าวกล้องงอกค่ะ เพราะว่าข้าวกล้องงอกเนี่ยก็มีสารกาบาซึ่งมีประโยชน์หลายอย่างกับทางร่างกายของเรา เราก็เลยลองพัฒนาอยู่หลายครั้งจนได้มาเป็นข้าวเหนียวมะม่วงอบกรอบข้าวเหนียวทุเรียนอบกรอบสูตรข้าวกล้องงอกของ The Flavor ค่ะ เพราะว่าเรามองว่าในการที่จะทำผลิตภัณฑ์ให้ได้คุณภาพอะค่ะ มันไม่ใช่การทำวันต่อวัน แต่ว่ามันคือการผลิต การนำเทคโนโลยีมาใช้ การ preserve ของไว้ให้ได้นาน แต่ว่าคุณภาพก็ต้องไม่ drop อย่างเงี้ยค่ะ คือมีหลายอย่างที่เราจะต้องทำการบ้านเยอะค่ะ ในส่วนนี้เราก็มี co กับหน่วยงานต่างๆค่ะ เพื่อให้ได้เป็น product ที่มีคุณภาพ แล้วก็สามารถส่งออกไปได้ในต่างประเทศ แล้วก็แม้กระทั่งกับคนไทยเอง เราก็อยากให้มั่นใจว่าสินค้าที่มาจาก The Flavor เนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็ รสชาติต่างๆเนี่ยมีเอกลักษณ์ในตัวของเขาเองค่ะ ก็กับทางสสวเนี่ยเราก็มีเข้าไป ขอความรู้แล้วก็ขอคำปรึกษาในหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งเราก็ได้การตอบรับแล้วก็ได้คำแนะนำอย่างดีค่ะ แล้ว อย่างในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีไปออกงานแสดงสินค้านะคะ กับทางสสวก็จะมีที่ประเทศฮ่องกงแล้วก็ไต้หวันค่ะ จุดหลักนะคะที่ เป็นกลยุทธ์หลักของเราเลยก็คือหนึ่งคือการทำความเข้าใจผู้บริโภคค่ะว่าผู้บริโภคต้องการอะไรเราชอบไม่ชอบอะไรทุกครั้งที่เวลาเราพัฒนาสินค้าอะไรมาค่ะเราเราดูก่อนว่าลูกค้าต้องการไหมหรือว่าเวลาเราทำเสร็จแล้วเราทดลองกับลูกค้าด้วยไม่ใช่ไม่ใช่การที่เรา ทดลองแล้วก็คิดเอาเองค่ะคือหนึ่งเป็นการเข้าใจลูกค้า แล้วก็สองคือเราคิดว่าด้วยการที่จะทำให้ธุรกิจเดินต่อไปได้อย่างมั่นคงคือการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะก็คือนอกจากที่เราทำตัวข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนอบกรอบแล้วอะค่ะเรามองว่าเอกลักษณ์ของรสชาติความเป็นไทยอะค่ะเป็นตัวแกนหลักที่จริงๆแล้วสามารถขยายต่อไปใน Product อื่นๆได้อีกคือเรามองว่าตัว Product หรือว่า Service ของเราที่มอบให้กับลูกค้าค่ะคือมันไม่ใช่แค่รสชาติแต่ว่ามันเป็นต้องเป็นรสชาติที่ทำให้เขายิ้มได้ด้วยค่ะในช่วงโควิดจริงๆแล้วก็การส่งออกเนี่ยก็มีอุปสรรคหลายอย่างค่ะทำให้เราก็มองว่าในช่วงนั้นเนี่ยมองเห็นโอกาสของตลาด work from home นะคะตลาดของคนที่จะต้องอยู่บ้านมากขึ้นคนจะต้องทำกับข้าวเองมากขึ้นค่ะในช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ย ทำพัฒนาตัว product ตัวใหม่ขึ้นมาก็จะเป็นตัว เครื่องปรุงรสแล้วก็ซอสปรุงรสค่ะเป็นแบรนด์ใหม่ที่ชื่อว่าแม่หยก
เราเชื่อว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราทำอะไรได้ดีอยู่แล้วพรุ่งนี้เราต้องทำให้ได้ดีกว่าเดิมทำให้ได้ดีกว่าเมื่อวานหรือถ้าเกิดวันนี้เรามีจุดที่ผิดพลาดในจุดใดวันพรุ่งนี้เราต้องแก้ไข แล้วทำให้ได้ดีกว่าเดิมค่ะเราก็เลยมองว่า หนึ่งคือเราจะต้องไม่หยุดสองคือ เราจะต้องพัฒนาวันนี้ค่ะให้ดีกว่าเดิมให้ดีกว่าเมื่อวานค่ะ